สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะพักเรื่องราวของอสังหานะคะมาแจกความโชคดีกันนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีแน่นอนวันนี้นะแบ่งปันเพราะว่าวันศุกร์นะคะอย่าลืมว่าวันศุกร์แล้วนะคะหลายคนนะคะทำงานประจำกันเนาะก็เสาร์อาทิตย์บางท่านก็เริ่มเตรียมตัวเขาเรียกว่าหยุดงานหรือนะคะตอนนี้ก็คือทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เป็น premium live นะคะและเป็น special live ด้วยนะคะมาแจกความโชคดีกันนะคะแบบง่ายๆเลยวันนี้ใครก็ทำได้นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้บอกเลยนะคะใครก็ทำได้เพราะควยเป็นคนหนึ่งนะที่ได้รับความโชคดีอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นความโชคดีเนี่ยมันจะต้องมีนะคะมี
นะคะ
มีเคล็ดลับนะเป็นเรื่องของเคล็ดลับของความโชคดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
อย่าลืมว่าวันศุกร์แล้วนะคะ หลายคนนะคะทำงานประจำ
อ่าขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันออกไปก่อนนะคะวันนี้ท่านใดที่จะเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะเพราะนี่คือนะคะแบ่งปันเรื่องของความโชคดีเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของความโชคดีเนี่ยจริงๆอ่ะมันส่งต่อให้กันได้นะคะสวัสดีค่ะมาค่ะนะคะวันนี้จะแบ่งปันในเรื่องของความโชคดีมีทั้งหมดเจ็ดเคล็ดลับด้วยกันนะที่จะดึงดูดความโชคดีมาให้กับชีวิตของเราถ้าเรารู้สิ่งนี้ค่ะสวัสดีนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้
คนนะคะทำงานประจำ ค่ะ ขอให้สัง
ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนะคะแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะเป็นช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะรีบมานะคะเพราะว่านะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีนะคะเกรงว่าเดี๋ยวนะคะถ้ายังไงเนี่ยช่วงแบบครึ้มๆแล้วก็อาจจะมีแบบเขาเรียกสัญญงสัญญาณอาจจะไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นก็เลยนะมาช่วงนี้นะคะเออนะคะสวัสดีนะคะมาค่ะวันนี้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่ภูมิใจนะนำเสนอนะแบ่งปันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าวันนี้เรารู้นะคะในเรื่องของกฎหรือว่าเขาเรียกว่ามันเป็นหลักแหละหรือ เป็นเคล็ดลับนะในเรื่องของความโชคดีใครๆก็โชคดีได้ค่ะกวยบอกคนเลยนะคะเพราะกวยก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะไม่เคยได้รับความโชคดีอะไรเลยเพราะ เพราะอะไรคะเพราะเราคิดว่าเรานั้นนะเป็นคนที่นะไม่คู่ควรมากพอนะไม่ดีมากพออะไรแบบนี้สวัสดีนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์กันออกไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะนี่นะคะกวยนำนะเคล็ดลับในเรื่องความโชคดีที่ใครก็สามารถสร้างได้และทำได้ง่ายมากค่ะเรื่องเหล่านี้จริงๆนะทุกคนสามารถโชคเป็นคนโชคดีได้ถ้าเรานะคะรู้ว่าเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนไม่รู้นะคะแท้ที่จริงแล้วมันโคตรง่ายในการที่จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเองกันนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์กันออกไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะและวันนี้ท่านใดที่ได้แชร์ไลน์นี้ออกไปก็ขอให้คุณเป็นคนโชคดีตลอดกาลและมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดกาลเลยนะคะเพราะว่าไลฟ์นี้ตั้งใจแบ่งปันนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะคะ ก็นำในเรื่องของความโชคดีมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ บอกเลยว่าเคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยควรเป็นคนหนึ่งนะที่ มักจะเป็นคนโชคดีอยู่ตลอดเวลา เพราะเรานะรู้นะสิ่งเหล่านี้ที่ควรจะแบ่งปันคุณนั่นเองนะคะ คือทำอยู่สม่ำเสมอแล้วจะรู้ว่าแท้ที่จริงอ่ะความโชคดีอ่ะทุกคนอ่ะสามารถสร้างได้ค่ะควรบอกคุณเลยนะคะ สามารถสร้างได้จริงๆ มันง่ายมากนะคะ แค่เรารู้ว่าเอ๊ะเราจะทำแบบไหนกันนะ ที่มันจะทำให้ความโชคดีอ่ะวิ่งเข้าหาเรานะคะ ดังนั้นวันนี้ใครอยากเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี คุณจะต้องไม่พลาดไลฟ์นี้นะคะ เพราะไลฟ์นี้นี่ ตั้งใจนะ ตั้งใจมาให้ทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้นะคะ ทุกคนสามารถนำเอาไปทำได้นะคะ แล้วมันจะเสริมเรื่องนะคะ ไม่ใช่เฉพาะโชคดีด้านการเงินนะ การเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวนะ สามารถสร้างได้ด้วยสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครบ้างที่อยากจะเป็นคนโชคดีนะ ยกมือขึ้นนะคะ ใครเจอไลฟ์นี้คุณก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีแล้วล่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าวันนี้ อยากจะเป็นคนโชคดีนะสายตาของเรานะหรือทุกคนกล้วยก็เป็นคนหนึ่งนะที่จะเจาะมองหามองหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองหาเราก็จะมองเห็นถึงความโชคดีค่ะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเพราะว่าก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่ตั้งใจแบ่งปันนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะความโชคดีนั้นสร้างได้ง่ายมากๆนะคะถ้าคุณรู้เคล็ดลับสิ่งเหล่านี้นะ ง่ายมากเลยง่ายมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อ่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะทักทายกันวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะวันนี้ก็นะคะมีทั้งหมดเจ็ดเคล็ดลับด้วยกันวันนี้สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะวันนี้ใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีมาแบ่งปันความโชคดีกับทุกคนกันแล้วทุกคนสามารถสร้างเองได้นะความโชคดีดึงดูดความโชคดีมันโคตรง่ายแค่รู้นะเจ็ดเคล็ดลับนี้บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยทำอยู่เป็นประจำทำอยู่สม่ำเสมอจนว่าเราอะ กลายเป็นคนโชคดี ในทุกเรื่องในทุกสถานการณ์ จะเป็นเช่นนั้นเลยเพราะถ้าคุณรู้สิ่งเหล่านี้วันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยควรก็ทำอยู่สม่ำเสมอทุกวันทุกวันจนกลายเป็นคนโชคดีนะทุกวันนี้นี่โชคดีในทุกเรื่องไม่ว่าเราจะคิดอะไรเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วความคิดเราก็เป็นหนึ่งตัวที่กำหนดนะในเรื่องของความโชคดีของเรานั่นเองนะคะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งวันนี้นะบอกเลยว่าเคล็ดลับข้อที่หนึ่งเนี่ย แน่นอนละอันเนี้ยหลายคนทำกันหรือเปล่าคะนั่นคือการทำสมาธิก่อนนอนทำสมาธิก่อนนอนทุกคืนนะในการทำสมาธิทุกครั้งให้คิดไปเลยค่ะว่าสิ่งที่เราปรารถนาในวันพรุ่งนี้เราต้องการเห็นอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอันนี้สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะในเรื่องของการทำสมาธิมันจะทำให้เราเนี่ยมีใจที่สงบนิ่งมากขึ้น และอย่าลืมนะคะใจที่สงบมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาเราใครก็ตามที่วันนี้เนี่ยใจร้อนรุ่ม คุณจะดึงดูดอะไรไม่ได้เลยอย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีพลังงานของมันถ้าวันนี้ใครก็ตามที่นะก่อนนอนทำสมาธิบ่อยๆหรือนะหลังตื่นนอนมา ก็เป็นคนหนึ่งที่สวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิค่ะแล้วนะพร้อมที่จะเขาเรียกว่ายิ้มรับนะ เริ่มต้นวันใหม่ๆตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย พลังงานดีๆรู้สึกสดชื่นอารมณ์ดียิ้มแย้มเบิกบานและคิดไปเลยค่ะว่าวันนี้ ฉันยิ้มรับแต่เรื่องสิ่งดีๆ ความโชคดีต่างๆจะวิ่งไล่ล่าเราเพราะอย่าลืมนะคะก่อนตื่นนอนเนี่ยเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าวันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยตั้งแต่ตื่นนอน วันนั้นทั้งวัน จะว่าเรื่องการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งถ้านายกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนตอนที่กวยขายของออนไลน์เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เช้าตื่นขึ้นมานี่หงุดหงิดเนี่ยวันนั้นทั้งวันนะจะขายของไม่ได้เลยเห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือพลังงานและขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนอารมณ์ดีได้แบบใจนี่แบบโหมีความสุขนะลันลาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสวันนั้นทั้งวันคุณจะขายของได้แบบงงๆ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงานนั่นเองนะคะนั่นคือเคล็ดลับข้อแรกในการที่ดึงดูดความโชคดีแบบง่ายๆก็คือว่าทำสมาธิก่อนนอนและก็หลังตื่นนอนมานะทำสมาธิและเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสุขสดชื่นนะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นคือเคล็ดลับข้อแรกไปดูเคล็ดลับข้อที่สองกันเลยนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ว่าวันนี้ถ้าเราอ่ะอยากเป็นคนโชคดีก็ให้ปักธงไปเลยค่ะว่า ฉัน วันนี้เนี่ย เราต้องมี เรื่องราวโชคดีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราแน่ๆเลยวันนี้เราต้องโชคดีแน่ๆเลยหรือวันนี้นะต้องมีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนเลย ให้นะบอกตัวเองไปเลยว่าเราอ่ะโคตรคู่ควรเพราะความโชคดีนั้นจริงๆเนี่ยคิดไปเลยค่ะว่าวันนี้ทั้งวันน่ะฉันเป็นคนโชคดีมันต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับฉัน เพราะอย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่เป็นความคิด ความคิดมันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราจริงๆนะถ้าวันนี้เราคิดว่าเราโชคดีเราก็จะเป็นคนโชคดีตามที่เราคิดคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นจริงๆโอเคไหมคะนั่นคือข้อที่สองปักธงไปเลยค่ะว่าวันนี้ วันนี้เราโชคดีแน่ๆเลยมันต้องมีอะไรเกิดดีๆเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเราแน่ๆเลยให้คิดแบบนี้ไปเลยค่ะแล้วคุณจะได้รับมันจริงๆเพราะนะในระหว่างวันเนี่ยทุกคน ถ้าวันนี้เรารักษานะความสุขหรือใจของเราที่เป็นสุขนั้น คุณจะดึงดูดอะไรแบบง่ายๆมากเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงิน การงานนะ ความรัก ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาแบบง่ายๆ อันนี้จริงๆนะคะ นั่นคือเคล็ดลับข้อที่สอง ต่อไปไปดูเคล็ดลับข้อที่สามกัน เคล็ดลับข้อที่สามเนี่ย อยากจะบอกทุกคนว่าเป็นเรื่องของความมั่นใจค่ะ วันนี้จงมั่นใจตัวเองไปเลยว่าตัวเราอ่ะเป็นคนที่โชคดี โชคดีต่างๆอ่ะมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะเรามั่นใจเชื่อใจในตัวเราว่าเราอ่ะเป็นคนดี ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนโชคดี อยู่ที่ไหนก็โชคดี อยู่ในสถานการณ์ไหนฉันก็โชคดี แม้กระทั่งสถานการณ์ร้ายๆ ยังมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเราเสมอๆ ถ้าคุณนะมั่นใจไปเลยว่าในทุกสถานการณ์ ฉันเป็นคนโชคดี และมักจะเจอเรื่องราวดีๆ เสมอๆเลย แล้วเราจะผ่านมันไปได้ แล้วจะมีเรื่องราวดีๆ ให้กับตัวเราเอง ควายก็เป็นเช่นนั้นนะ เมื่อเจอสถานการณ์ไม่ดี ให้มองค่ะ ว่าตัวเราเป็นคนโชคดี มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีสำหรับเราสิ เพราะมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เรานั้นได้เติบโตและไปต่อได้นั่นเอง เก็ตไหมคะทุกคน เปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆกับร้ายกลายเป็นดี กลับกลายเป็นว่าเราอ่ะเป็นคนโชคดีในสถานการณ์ร้ายๆนั้น โอเคไหมคะ เนี่ย อันนี้นี่หลายคนนะคะ บางทีเขาเรียกว่าเหมือนอ่าจิตตก จิตตกนะใจมันตกใจมันหล่นใจมันแบบแหว่งวิ่นอะไรแบบนี้ มันก็จะแบบเขาเรียกว่าเวลาเกิดสถานการณ์อะไรร้ายๆเนี่ย เราก็จะคิดแบบเออคิดไม่ดีไปแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเจอสถานการณ์ที่ร้ายๆหรือไม่ดีเนี่ย ควายอยากจะบอกว่า อยากจะบอกทุกคนว่า เราจะต้องไม่คิดนะว่าในสถานการณ์แบบนั้น อย่าไปคิดตามสถานการณ์ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดตามสถานการณ์ คุณก็จะเจอเรื่องราวร้ายๆเหล่านั้นจริงๆ แล้วมันจะก้าวข้ามผ่านไปไม่พ้น เพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม คิดเข้าข้างตัวเองไปเลยค่ะว่าฉันน่ะโชคดี ต่อให้เกิดสถานการณ์ร้ายแบบนี้ มันต้องมีเรื่องดีๆสำหรับฉันสิ เพราะฉันเป็นคนโชคดี แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ควายมักเจอนะคะ เขาเรียกว่าบททดสอบ ในสถานการณ์ร้ายๆเนี่ย มักจะมีเรื่องราวดีๆ ซ่อนไว้เสมอ ซึ่งหลายคนนะ มองมันไม่เห็น คิดไปไม่ถึง มันเกิดขึ้นเสมอๆจริงๆ เรื่องนี้นี่โหนะ เกิดขึ้นแบบ คือคนเราทุกคนชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ ก็จะเจอเรื่องราวที่บางครั้งไม่คาดคิดนะคะ ขึ้นเสมอกับชีวิตเพราะฉะนั้นมันจะผ่านไปได้ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนโชคดีอยู่ตรงไหนฉันก็โชคดีนะคะนั่นคือข้อที่สามจงมั่นใจค่ะว่าถ้าวันนี้ เรามั่นใจไปเลยว่าโชคดีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ฉันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน โชคดีก็วิ่งไล่ล่าฉันคิดอย่างนี้ไปเลยค่ะมั่นใจค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆเหมือนกับที่วัยเจอเพราะเราคิดแบบนี้เราถึงได้รับโอเคไหมคะและเคล็ดลับข้อที่สี่ ก็คือว่าวันนี้โฟกัสอะไรนะคะก็จะได้สิ่งนั้น อยากจะบอกว่าการโฟกัสเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าวันนี้คนเรานะคะโฟกัสแต่เรื่องราวไม่ดีเรื่องราวไม่ดีเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะในเรื่องของอ่าใครที่สมมุตินะมีเงินแต่ไม่พอจ่ายบิลต่างๆนู่นนี่นั่น เมื่อไรก็ตามเราไปโฟกัสว่าเงินไม่ไม่พอเงินไม่พอคุณ get ไหมคะคำว่าเงินไม่พอนั้นมันนะคะจะดึงดูดอะไรคะเงินเราก็จะพร่องจากกระเป๋าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดคุณก็ไม่พอมันจริงๆอะแหละ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะกลับสถานการณ์ได้นั่นก็คือว่าโฟกัสแต่เรื่องราวดีๆบอกตัวเองไปเลยค่ะว่าวันนี้ฉันโชคดียังไงก็แล้วแต่ฉันจะมีเงินมาไว้ใช้จ่ายเพียงพอสำหรับนะในชีวิตของฉันในชีวิตประจำวันของฉันเสมอหรือในเดือนนี้ของฉันเสมอบิลทุกบิลจะได้รับการจ่ายออกไป เก็ตไหมคะคือมีเงินเพียงเพียงพอในการที่จะใช้จ่ายในตัวเราเองหรือทั้งครอบครัวโอเคไหมคะทุกคนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการโฟกัสเนี่ยข้อที่สี่การโฟกัสเนี่ยมั่นใจไปเลยค่ะว่า โฟกัสแต่เรื่องดีๆแล้วสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามาหาเรา และเรื่องราวดีๆที่โฟกัสนั้นมันจะใหญ่เติบโตใหญ่ขึ้นแต่ส่งผลไปในทางที่ดีที่จะทำให้เราได้รับสิ่งนั้น ง่ายมากขึ้นและรวดเร็วขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้การโฟกัสในเรื่องดีคุณจะได้รับสิ่งดีๆโฟกัสในเรื่องร้ายเรื่องร้ายเนี่ยบอกเลยนะคะยิ่งไปขยายให้มันใหญ่ขึ้นมันจะลุกลามใหญ่โตจนในที่สุดเราก็ต้อง ยอมรับมันตรงที่ว่าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะสิ่งสิ่งนั้นมันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณเก็ตไหมคะอย่าเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าดึงดูดความโชคดีจงโฟกัสในเรื่องราวดีๆเท่านั้นแล้วเรื่องราวดีๆเนี่ยในทุกเรื่องในชีวิตของเรามันก็จะเข้ามาหาเราโดยที่มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลยโอเคไหมคะนั่นคือข้อที่สี่เนาะและเคล็ดลับข้อที่ห้าก็คือว่า อันเนี้ยสำคัญมาก มันคือนะคือคือคือความคิดนะความคิดของเราความคิดนะคิดบวกแทนการคิดลบคิดบวกแทนการคิดลบหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณคิดบวกคุณก็จะได้สิ่งบวกบวกชีวิตคุณก็จะมีแต่บวกนึกออกไหมคะพลังงานดีๆมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดลบๆเรื่องราวลบๆเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากโดยที่บางครั้งถึงแม้ว่าเราตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามนะคะกวยบอกคุณเลยความคิดเรามันเป็นคลื่นพลังงานแล้วส่งออกไปยังโลกใบนี้ยังจักรวาลนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะดึงดูดมาแล้วเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆถ้านะคะอย่าเพิ่งเชื่อใครแต่ถ้าใครนะคะ เขาเรียกว่าอยากจะทดสอบสิ่งนี้เนี่ยคุณลองได้เลยนะคะควยบอกคุณเลยนะเรื่องนี้นี่จริงๆอ่ะมีมีมีอันนึงนะแต่เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าการดึงดูดอันนี้เนี่ย ควยเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะอันนี้ก็ได้เรียนมาจากท่านอาจารย์บัณฑิตเอื้องศรีนะคะก็เป็นเป็นอาจารย์ของครูเพราะฉะนั้นอยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ อาจารย์ให้ทำเวิร์กช็อปนะวันนี้ควยมาแบ่งปันคุณนะใครไปทำคุณก็จะคิดว่าโอ้โหเนี่ยจิตใต้สำนึกเรามันโคตรส่งพลังเพราะฉะนั้นจะให้เห็นเวิร์กช็อปนี้ว่าถ้าวันนี้คุณคิดคิดลบคุณจะได้สิ่งลบแต่คุณคิดบวกคุณจะได้สิ่งบวกหรือวันนี้คิดอยากได้อะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นดังเวิร์กช็อปนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะลองเอาไปทำดูอาจารย์ให้ทดลองนะ ก่อนนอนให้คิดถึงเรื่องว่าคุณปีนบันไดคิดถึงเรื่องว่าคุณปีนบันไดค่ะปีนบันไดสามวันนี้คิดแต่เรื่องนี้ก่อนนอน ว่าปีนบันได แล้วระหว่างวัน ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ปีนหรอกบันไดอะไม่ปีนบันไดยังไงฉันก็ไม่ปีนไม่ปีนเด็ดขาดเลย อยากจะให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะเวิร์กช็อปนี้ มันคือเคล็ดลับข้อที่ห้าที่คอยแบ่งปันก็คือคิดบวกแทนการคิดลบวันนี้ถ้าคุณคิดอะไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่นคิดว่าวันนี้สามอ่าเป็นสามวันเวิร์กช็อป ก่อนนอนคิดไปเลยค่ะว่าวันนี้คุณปีนบันได ฉันปีนบันไดก่อนนอนเนี่ยเห็นภาพชัดเจนปีนบันไดสามวันนี้ อยากให้ทดลองดูนะคะแล้วระหว่างวันพูดไปเลยค่ะปฏิเสธตัวเอง affirmation ไม่ปีนฉันไม่ปีนฉันไม่ปีนบันไดฉันไม่ปีนบันได สิ่งที่เกิดขึ้น อยากรู้ไหมคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธว่าไม่ปีนบันได คำปฏิเสธที่ affirmation ไม่เป็นผลนะคะไม่เป็นผลเลยเพราะอย่าลืมนะคะกวยกำลังจะบอกคุณว่าจิตใต้สำนึกเราอะโคตรทรงพลัง มันมีผลต่อชีวิตเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นเรื่องของจิตสำนึก เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามนะคะที่ได้เจอเวิร์กช็อปนี้คุณโคตรโชคดี ลองเอาไปทำดูค่ะเพราะครูทำแล้วถึงแม้ว่าปฏิเสธอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังคงได้ปีนบันไดอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าจิตใต้สำนึกเราอ่ะอยู่ลึกๆลงไปอ่ะเขาโคตรทรงพลังก่อนนอนเราคิดอะไรนะคะนี่ครูยกเห็นภาพและเป็นเวิร์กช็อปที่สุดเจ๋งและทุกคนทำเกิดผลลัพธ์ค่ะคือต้องปีนบันไดกันทุกคนถึงแม้ว่าปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่ว่าฉันไม่ปีนบันได get ไหมคะทุกคนนี่คือโอ้โหนะเป็นอะไรที่ Amazing สุดๆอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณคิดลบคุณก็จะได้เรื่องราวลบๆคิดบวกก็จะได้แต่เรื่องราวดีๆเพราะฉะนั้นวันนี้จงนะคิดนะบวกแทนการคิดลบเช่นก่อนนอนไปอยากจะได้เงิน ก็คิดไปเลยค่ะว่ามีคนเห็นภาพให้ชัดเจนมีคนเอาเงินมาให้ฉันต้องการเงินเท่านั้นเท่านี้คุณเห็นภาพไปเลยค่ะเห็นภาพมันทุกวัน เห็นทุกวัน แล้วจิตใต้สำนึกเขาจะไปจัดการหาหาอะไรก็คือคนที่คิดเหมือนกันคล้ายกันกับเราแล้วไปดึงดูดสิ่งนั้นมาว่าต้องการเอาเงินมาช่วยเหลือหรือมาซื้อสินค้าเราอะไรแบบนี้เก็ตไหมคะทุกคนนี่คือกฎแรงดึงดูดบอกเลยว่ามันโคตรทรงพลังเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับข้อที่ห้าต่อไปเคล็ดลับข้อที่หกเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าวันนี้จงชื่นชมยินดีนะกับคนที่สำเร็จเพราะนะยิ่งชื่นชมยินดีเรายิ่งได้รับมันยิ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปชื่นชมนะกับคนที่สำเร็จเนี่ยตัวเรานั่นแหละเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนโชคดีคนต่อไปเก็ตไหมคะคิดไปแบบนี้เลยว่าเราจะเป็นคนโชคดีคนถัดไป เพราะฉะนั้นวันนี้จงชื่นชมยินดีกับคนที่เขาสำเร็จค่ะไปชื่นชมยินดีนะคะยินดีกับเขาแล้วบอกกับตัวเองว่า คนต่อไปมันคือฉันฉันเป็นคนโชคดีฉันคือคนสำเร็จโอเคไหมคะนี่คือเคล็ดลับนะข้อที่หก เคล็ดลับข้อสุดท้ายอันนี้สุดเจ๋ง วันนี้นะคะใครหลายๆคนนะไม่ไม่ไม่เคยทำสิ่งนี้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้จงทำเถอะค่ะเคล็ดลับข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่ากล่าวคำขอบคุณค่ะในทุกเรื่องราวไม่ว่าวันนี้คุณจะได้รับอะไรมาเรื่องราวอาอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ขอบคุณเรื่องราวร้ายๆก็ขอบคุณค่ะเพราะทุกอย่างมาเพื่อให้เราเติบโตขึ้นและเพื่อให้เรานั้นได้เรียนรู้มัน อันนี้ถือว่าสำคัญนี่คือเคล็ดลับข้อสุดท้ายอยากจะบอกทุกคนว่าแท้ที่จริงนะ หกเจ็ด ข้อนี้ ถ้าใดที่ไม่ทันย้อนหลังได้นะคะไลฟ์นี้โคตรแพงเพราะมันจะมีเวิร์กช็อปให้คุณลองไปทำดูอย่าเพิ่งเชื่อครูค่ะแต่ทุกคนนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าจิตใต้สำนึกโคตรทรงพลังถ้าวันนี้ใครได้ทำเวิร์กช็อปคุณโคตรโชคดีเพราะนะคะเวิร์กช็อปนี้นะต้องกราบขอบคุณนะคะอาจารย์ประดิษฐ์อึ้งรังสีนะคะที่ให้เวิร์กช็อปดีๆมาแล้วครูก็มานำมาแบ่งปันทุกคนนะคะเห็นไหมคะเคล็ดลับต่างๆ ซึ่ง ไม่เก็บเอาไว้นะคะก็นำมาแบ่งปันเพื่อที่อยากให้ทุกคนนั้นได้เห็นถึงมันจริงๆคือกฎธรรมชาติและเป็นกฎสัจธรรม คุณ คิดแบบไหน คุณจะได้รับมันแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ คิดอะไรกันคะ คิดอยากได้เงิน คิดแต่เรื่องราวดีๆคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีฉันโคตรเป็นคนโชคดีฉันโชคดีแน่ๆเลยคิดไปเลยค่ะยิ่งคุณคิดว่าเราโชคดีทุกวันเนี่ย แล้วในแต่ละวันคุณก็จะเห็นว่าคุณจะได้รับเรื่องราวดีๆตลอดเลยมันจะมีมาแบบ Amazing เสมอๆถ้าวันนี้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดีและในทุกๆวันจะมีเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นกับฉันมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่สิ่งดีๆ คิดแบบนี้ และจงมั่นใจไปเลยค่ะว่าตัวเองเป็นคนโชคดีแล้วคุณจะโชคดีเหมือนกับทุกๆคนที่เขาโชคดีเพราะเขารู้สิ่งเหล่านี้ที่ควยมาแบ่งปันนั่นเองนะคะและควยเป็นคนหนึ่งที่จะใช้สิ่งเหล่านี้เสมอนะและก็เป็นคนโชคดีตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาเจอ ไลฟ์นี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะบอกเลยว่าไลฟ์เนี้ยเป็นไลฟ์ที่นะคะใครที่เลื่อนผ่านต้องบอกว่าพลาดนะคะไลฟ์นี้นี่อ่ะเป็นไลฟ์ที่แพงนะ <laughs> ไลฟ์นี้แพงมากนะคะใครเจอไลฟ์นี้เนี่ยบอกเลยนะคะโชคดีมากที่สุดเพราะจะมีเวิร์กช็อปนะให้ลองไป ทดลองดูค่ะอย่าเพิ่งเชื่อแล้วคุณจะรู้ว่าแท้ที่จริงอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ในชีวิตของเรา ไม่ได้เรื่องบังเอิญนะคะแต่เรา สร้างหรือเราไปเรียกไปเชิญเขาเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่อยากได้อะไรก็จงอย่าไปไปเชื้อเชิญเขาเข้ามาแต่จงคิดว่าวันนี้ฉันเป็นคนโชคดีโอเคไหมคะทุกคนนะวันนี้ครูก็มาแบ่งปันถึงเรื่องของความโชคดีกันนะคะใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะบอกเลยนะคะใครเจอควายนั้นโชคดีเสมอเพราะควายจะเพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขามากกว่า เสมอเสมอนั่นเองนะคะไม่ว่าเรื่องความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้มาแบ่งปันนะคะไม่จำเป็นที่ จะต้องแบบโอ้ยฉันรวยก่อนฉันมีเงินเยอะแล้วถึงจะมาแบ่งปันอะไรไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ควายมั่งคั่งเหลือเฟือมากพอนะคะแล้ว มั่งคั่งเหลือเฟือเพื่อแบ่งปันทุกคนวันนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่จงคิดไปเลยค่ะว่าคุณเป็นคนโชคดีไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะดีจะร้ายคิดไปเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนโชคดี ใน สถานการณ์แบบนี้ฉันได้รับสิ่งดีๆเพื่อให้ฉันได้เติบโตและไปต่อเสมอถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆ ไปตลอดชีวิตค่ะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นควยฝากไว้นะคะวันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามและชมกันเนาะไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะก็ ฝากติดตามกันนะคะวันนี้ถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าโรงแรมนะโรงแรมที่ดิน สนามกอล์ฟหรือว่าจะเป็นพวกคอนโดหรือว่าเป็นโกดังสินค้านะมีหมดเลยหรือว่าวันนี้จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของความรู้ครูก็จะแบ่งปันไว้ในเพจนะครูอสังหาไปติดตามกันได้นะคะตอนนี้มี YouTube อ่า ไอ จี นะ Instagram นั่นเองแล้วก็ใน TikTok นะคะเป็นเรื่องความรู้ในเรื่องของอสังหาเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะและขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆก็ติดตามกันนะคะไม่อยากพลาดก็กดติดตามเอาไว้นะคะทั้งเพจ ครูไออสังหาและ Facebook นะคะคุณจะได้รับ และเรื่องเจอเรื่องราวดีๆนะได้รับเรื่องราวดีๆสาระดีๆในเรื่องของอสังหาและเรื่องต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินนะธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ บอกเลยนะคะใครเจอครูไอคนนั้นโชคดีวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย